วันนี้ก็จะพา
ครับ
พี่แซคชอบกินแกงกะหรี่ไหม
อ๋อชอบสิครับเชฟแหมน่าสนใจ
โอ้โห แต่ว่าแกงกะหรี่ที่จะพาพี่แซคไปกินวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแหวกมาก
แหวกยังไงเชฟ
อ่าพอดูไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แกงกะหรี่อะ
ฮะ
เออแกงกะหรี่ของพี่เนี่ยเป็นยังไง
มันก็ต้องข้นๆน้ำน้ำตาลน้ำตาล
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่อ่าใช่ครับผม
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับ แต่นี่จะไม่ใช่เหรอ
แกงกะหรี่ของเขาเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าของเขาเนี่ยเป็นแบบว่าสไตล์ฮ่องกง
อ่ะ แกงกะหรี่ฮ่องกงนั้นเป็นยังไงไปดูนะไปดู
ไปกินกันไหมครับ
มาแล้วครับ ถ้าคุณคิดว่าแกงกะหรี่ต้องกินคู่กับข้าวเท่านั้น ร้านนี้จะชวนคุณคิดใหม่ให้กินในรูปแบบนี้ โอเคไหม ซึ่งทางร้านหยิบยกเอาแกงกะหรี่มา create ใหม่ ให้กินในรูปแบบก๋วยเตี๋ยว เป็นการผสมผสานระหว่างซุปเนื้อตุ๋นเครื่องเทศจีน กับซอสแกงกะหรี่ โดยที่ตัวซุปแกงกะหรี่จะมีความเข้มข้นละมุน ได้รสชาติหวานนำ ได้กลิ่นหอมของแกงกะหรี่ ส่วนตัวเส้นบะหมี่จีน ดูดซึมรสชาติน้ำซุปแกงกะหรี่เป็นอย่างดี และ texture ของน้ำซุปแกงกะหรี่แบบจีนนี้ จะให้รสสัมผัสคนละแบบกับข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แต่กินเข้าไปแล้วให้ feel คล้ายๆกันอย่างไม่น่าเชื่อ แถมตัวเนื้อตุ๋นน่องลายที่แสนนุ่ม ก็ให้ feel คล้ายกินท็อปปิ้งในข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น อีกหนึ่งร้านที่หยิบแกงกะหรี่ออกจากกรอบเดิมๆ แล้ว create ให้เราได้สัมผัสในมุมใหม่ ไม่จำเป็นต้องจับคู่กับข้าวเท่านั้น พิสูจน์ให้เห็นว่าแกงกะหรี่เปลี่ยนรูปแบบได้ แต่ไม่เคยลดระดับความอร่อยว่าไหมล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยอืม